A Dirty Trip เกมติดบั๊กขับรถกลางทะเลทรายที่แต่ละวันมีแต่อะไรก็ไม่รู้คลิปนี้จะสนุกแค่ไหนจะปวดหัวแค่ไหนเชิญรับชมได้เลยครับ
เฮ้ยฝนก็ไม่ได้ตกนะในบ้านผมอะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่อง Gus X True ของเรามีกิจกรรมที่จะมาบอกทุกคนบอกได้เลยว่ากิจกรรมนี้ถูกใจสายฟรีอย่างแน่นอน โดยกิจกรรมนี้คือกิจกรรมที่ช่องของเราจะแจก Robux หนึ่งร้อย Robux ให้ทุกๆวันที่หนึ่งของเดือน โดยวิธีทำกิจกรรมนี้ก็ง่ายๆเลยคือ กดไปที่ปุ่มค้นหาพิมพ์ชื่อคิงชัดศูนย์สามหนึ่งสามแล้วเลือกไปที่ผู้ใช้กดไปที่ผู้ใช้ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเจอกลุ่ม Gus X True กดเข้าไปที่กลุ่มแล้วกดเข้าร่วมกลุ่ม เพียงแค่นี้คุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ Robux ฟรีอย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมกันนะครับ
เฮ้ย ด่านใหม่เหรอ เฮ้ยพัดด่านใหม่ซัดซัดสงสัยกูต้องปรับดีไว้ให้มันเหลือแค่ พันสองร้อยเจ็ดสิบอะให้มันเหลือแค่พันสองร้อยเจ็ดสิบดีป่าวะเพราะว่ากูเล่นไม่ไม่ได้จริงๆอะแม่งแบบแหลกมาก เฮ้ยเปิดประตูให้ผมหน่อยเฮ้ยพัดมันมีรถมันมีรถใช้รถคันนู้นดิเออ
Two thousand years later.
ไหนดูดิอุ้ยเยอะ ไม่เขาเปิดฝากระโปรงแล้วปิดฝากระโปรงให้หน่อยดิ ผมมองเห็นจะมองเห็นยังไง อ๋อนั่งในนี้เหรอ พัดกูไปนะพัด พัดกูไปนะ ไป ไปแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันมาเยอะ โอ้โหโอ้โห หยุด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 ทำไมไม่หยุดวะ โอเคหยุดละ ดึงเบรกมือก่อน สวย สไปเดอร์ สปิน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  เฮ้ย โอเคมี มีร้านค้าเหรอ มาเบรกยากพี่เห็นตอนที่มันหยุดไลฟ์แล้วต้องออกเข้าใหม่ อ๋อ โอ้โหมีไฟฉายไหมฮะ มืดมืดมืดชิบเป่งเลย อ๋อมันจมดิน เสือเสร็จงาน สวยดีกู ไอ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 พวกนี้มันจมดินอยู่เฮ้เฮ้
เอาล้อออกแป๊บหนึ่ง ล้อแล้ว
อันนั้นนะ มองไม่เห็นอ่ะคุณดูมองเห็นปะ คุณดูมองเห็นไหม ไฟหน้ารถเปิดไงอ่ะอันนี้คือ ทำไมมืดแล้วทำไมกูเห็นไฟหน้ารถไม่สว่างเลยวะ เชี่ยหายมองไม่เห็นเชี่ยอะไรเลยพัดพัดพัดกูไม่มองกูมองไม่เห็นอะไรเลยวะพัด พัดพัด พัดกูมองไม่เห็นอะไรเลยกูเห็นกูเห็นว่าตัวเองอยู่บนรถพัดกูเห็นว่าตัวเองอยู่บนรถพัดกูเห็นว่าตัวเองขับรถอยู่ กูกูไม่เห็นอะไรอยู่กูกูมองไม่เห็นอะไรเลยกูเห็นว่าตัวเองอยู่บนรถกูเห็นว่าตัวเองอยู่บนรถแล้ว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 ข้างหน้าทางมันคือเชี่ยอะไรวะเนี่ยกูอยู่บนถนนใช่ไหมกูอยู่บนถนนใช่ไหมกูมองไม่เห็นอะไรเลย มองมันอยู่บนถนนใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าคนหายเอ้าชิปชิปละอ้าวแล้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 ว พี่ด้วย ช่วยด้วยผมอ้าวรถเบรกไม่อยู่อีกอ้าวชิบหายละรถเบรกไม่อยู่ อ้าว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 พัดพัดช่วยด้วยพัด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 รถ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 ประตูมันหายไปแล้วพัดประตูมันหายไปสองข้างพัด พัดประตูมันหายพัดพัดพัดแล้วกูเบรกรถไม่ได้พัดช่วยด้วยพัดชิบหายละอ่าเบรกมือเบรกมือเอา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 เฮียรถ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 กูรถกูรถกูรถกูเฮียอะไรเนี่ยช่วยด้ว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 ยเอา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 